คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะวันนี้มาพบกับอีซ้อยกซดคนเดิม วันนี้จะพามาเล่นเกมพา Big Bass Bonanza 1000 นะคะ ในค่าย Pragmatic Play เรามาเริ่มกันเลย bet 1 บาทก่อนเนาะเอาหลุมจอเอาหลุมใจ ซื้อไปเลยจ้า450 บาท ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ปลาม่วงหรือเปล่า มา10หมุน พี่หนวดจะตกปลาม่วงขึ้นมาให้เราหรือเปล่าวันนี้ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสับตะคงสับตะไคร้ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงซีบิ๊กแบดแย่ละ ตกได้ปลาม่วงนะแต่ว่าไม่มีคนตก ปลาม่วงมาแต่ว่าไม่มีคนตกจ้ะ ว้าว รอลุ้นไอ้หนวดอีกหนึ่งตัวจะได้เพิ่มอีก10หมุน 10หมุนคูณ3ไปสิ ไม่มาละ แย่ละ ยังไปต่อได้อีก10หมุนนะจ๊ะ 10หมุนคูณ2ฝากกดติดตามสับตะคงสับตะไคร้ไว้ให้ด้วยนะคะ พี่ๆมีไลฟ์สดด้วยนะคะ ทุกวันนะคะ ที่เพจซ้อยกซดนะจ๊ะ ตอน2 ทุ่ม เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะคะ มีกิจกรรมมากมายไก่กองเป็นยองใหญ่ โอ้ย24 บาทแม่ มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยอ่ะ แย่ละ เห็นอนาคตแปลกๆละ นี่ ปลามาแต่ว่าไม่มีคนตกเด้2 รอบละ ไม่ปึ้งเลย ดูดิ โอ้ย ลองซื้อเบ็ด5 บาทไหม ปึ้ง 2,250 ดูซีจะปังบุริเย่หรือเปล่า เหลือเท่าไหร่ละเนี่ย เหลือ 7,500 ละ เบ็ด5 บาท ถ้าปลามาเราก็จะได้ 5,000 รอปลาม่วงอย่างมีความหวัง แต่ฉันว่าว่าวเหมือนเดิม <laughs> ถ้าว่าวอีกฉันไปแล้วดิ ยังไม่มีอภินิหาร โอ้ยปลามาแต่ไม่มีคนตก ไอ้หนวดตื่นทำหน้าที่หน่อยจ้า แย่ละ สถานการณ์ย่ำแย่แล้ว หนวดอีก2ตัวกับอีก2หมุน โอ้ย อีกตัวหนึ่งไหม รอหนวดอีก1คนค่ะ กับอีก1หมุน จะมาหรือเปล่าล่ะ ฉันว่าไม่มาว่ะ น่ะ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ซื้อไป2,200หมดเรี่ยวแรงแล้วนะ ลอง bet 3อีกสักที ปึ้ง เหลือ6,300แล้วนะ อะไรวะ วันนี้ปลาไม่ออกเลยอ่ะ ปลาม่วงไปไหนหมด ปลาม่วงหายหมดเลยแก ไม่น่ารักละไม่เลิศเลย เจ๋งมาก <laughs> วันนี้ปลามาไม่ดีเลยพี่ๆ จะร้องไห้เป็นภาษาอิตาลีแล้วดิ ผิดหวังมากเลยอ่ะ โอ้ยหนักหน่วงจัง หมายสุดท้ายถ้าไม่มาฉันจะไป ขอแบบความหวังอีกหนึ่งครั้ง 1,300เหรอ อ่ะ โอเค ตายละ โดนไป5,000 ฉันโดนปลาไป5,000เด้อ แป๊บเดียวเอง scatter 5ตัวแบบนี้จะจ่ายหรือเปล่า 20หมุนเด้อ ปึ้งปึ้งไหมล่ะ bet 3บาท หรือว่ามันจะมาแบบนี้ รู้สึกจิตใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ยังเหลืออีก15หมุนนะจ๊ะ โอ้ยหมุนทิ้งหมุนขว้างมาก ได้แบบอารมณ์เจาะสุดๆ อารมณ์เจาะอารมณ์แจะมาก เย่ละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ ไอ้หนวดมาละ ไอ้หนวดมาละ เหลือไอ้หนวดอีก1ตัวเราจะได้เพิ่ม10หมุนกับคูณ2ในเบ็ด3บาท แต่คือกูหาปลาม่วงไม่เจอเลยวันนี้ใครตกไปหมดวะ ใครตกปลาม่วงไปหมดเนี้ย แย่ละ ไอ้หนวดก็ไม่มา 5,000เลยเด้ แป๊บเดียวเอง ไม่กี่นาทีโดนไป5,000จะคืนทุนหรือเปล่า โอ้โห ปลามาไม่มีคนตก ไปละ เจ๊ง วันนี้ปลาเจ๊งมาก ค่ายพีพีเลย ไม่มาเลย สงสัยต้องกลับไปหา PG พีใจเหมือนเดิม วันนี้นะคะ ต้องไปก่อนแล้วนะจ๊ะ พี่ๆสาโดนไป5,000จุกๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย